แนวโน้มกำไรที่เริ่มเห็นมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นอาจจะเริ่มติดลบน้อยลงนะครับแล้วมีความคาดหวังว่าน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในครึ่งปีหลัง
ธุรกิจร้านอาหารเตรียมคืนชีพ โควิดคลี่คลายเศรษฐกิจฟื้นลุ้นเปิดประเทศต่อ ถึงเวลาซื้อหุ้นร้านอาหารแล้วหรือยัง วันนี้ร่วมพูดคุยกับพี่วิกิจ ถิรวรรณรัตน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิกิจ
ครับสวัสดีครับ
จากสถานการณ์ภายในประเทศตอนนี้ที่โควิดเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีการที่จะเตรียมเปิดประเทศมากขึ้น ก็จะเริ่มเห็นบางธุรกิจร้านอาหารที่เริ่มกลับมาเปิดรับพนักงาน มีการทำธุรกิจที่กลับมาคึกคักมากขึ้น ประเมินแนวโน้มของการเติบโตในกลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะ
เราจะเห็นในเรื่องของทิศทางนะของการเติบโตขึ้นนะของยอดขายของสาขาต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในตัวที่เป็นธุรกิจค้าปลีกโดยรวมทั้งหมดรวมไปถึงนะในเรื่องของตัวธุรกิจที่เป็นตัวของร้านอาหารด้วยเราจะเริ่มเห็นจากไอ้ตัว same store sale หรือว่ายอดขายของร้านต่างๆที่มีสาขาอยู่ใกล้เคียงกันอย่างในตัวของธุรกิจอย่างเซ็นเทลซึ่งก็มีในเรื่องของตัวยอดขายที่เป็นพวกร้านอาหารเนี่ยก็หลักหมื่นล้านบาทเหมือนกันในก่อนที่จะมีในเรื่องตัวโควิดที่จะระบาดนะครับ เราก็จะเห็นนะว่าไอ้ตัวของการขยายตัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะตามกราฟตรงนี้ไอ้ตัวของยอดขายของสาขานะครับที่มีการฟื้นขึ้นมาเนี่ยที่เรียกว่าตัว same store sale เนี่ยเส้นสีแดงๆนะครับเดิมทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ในระดับแบบติดลบเลยนะครับติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ตอนนั้นอาจจะโดนในเรื่องของตัวการล็อกดาวน์ไปนะครับในช่วงของปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วมาในปีนี้เนี่ยนะครับผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณสักรวมๆห้าเดือนนะเราเริ่มเห็นในเรื่องของไอ้ตัวยอดขายที่เรียกว่าตัว same store sale เนี่ยกลับขึ้นมาเป็นบวกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วการขยายตัวขึ้นมาเป็นบวกในครั้งนี้เนี่ยนะครับถ้ามันรักษาระดับตรงนี้ได้ไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีหรือสองปีนะครับนั่นเท่ากับว่าไอ้ตัวรายได้ของที่เป็นธุรกิจร้านอาหารโดยเฉพาะอย่างในตัว CENTEL เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นหลักประมาณสักหมื่นกว่าล้านได้อีกครั้งหนึ่งในตรงนี้มันเป็นตัวหนึ่งครับที่ยืนยันในภาพรวมของอุตสาหกรรมการฟื้นตัวการเห็นสัญญาณของเศรษฐกิจในประเทศที่เริ่มกลับมามีการบริโภคกันมากขึ้นอันนี้เป็นตัวเลขที่ยืนยันได้นะครับว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นจริง
ทีนี้ถ้าเราเจาะลึกลงไปในส่วนของผลประกอบการ ที่ก็จะมีบางบริษัทรายงานออกมาแล้วในช่วงของไตรมาสแรก ประเมินแนวโน้มถึงไตรมาสที่สองด้วยนี่ประเมินกลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าดูเจาะเฉพาะในธุรกิจที่เป็นพวกตัวร้านอาหารนะเราจะเริ่มเห็นนะฮะว่าในภาคที่เป็นตัวของธุรกิจรายได้จากพวกร้านอาหารโดยเฉพาะในฝั่งที่เป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเริ่มติดลบน้อยลงนะครับอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างในกรณีของตัว CENTEL นี่ก็เป็นกรณีศึกษาที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง CENTEL เป็นทั้งมินซึ่งพวกนี้ก็จะมีธุรกิจที่เป็นพวกร้านอาหารธุรกิจอาหารนะครับที่ส่งตามบ้านด้วยรวมไปถึงร้านอาหารด้วยเนี่ยนะยังคงเห็นภาพของการเขาเรียกว่ามี รายได้แล้วก็มีในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยที่มีการฟื้นตัวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าแนวโน้มกำไรที่เริ่มเห็นมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นอาจจะเริ่มติดลบน้อยลงนะครับแล้วมีความคาดหวังว่าน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในครึ่งปีหลังเนี่ยตัวแปรที่อาจจะทำให้ในเรื่องของตัวกำไรมันอาจจะไปได้ช้ากว่าที่ประเมินเอาไว้ อย่างที่เรียนฮะรายได้ไม่ได้ห่วงนะครับแต่สิ่งที่อาจจะต้องจับตาดูคงจะเป็นต้นทุน นะครับต้นทุนในที่นี้เนี่ย เราเริ่มเห็นผลกระทบมาตั้งแต่ในช่วงของปลายปลายไตรมาสที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนพลังงานที่มาเป็นอันดับแรกเลยถัดมาเราจะเริ่มเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับไอ้พวกตัววัตถุดิบนะหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลายนะครับที่มันก็ขึ้นมาตามราคาสินค้าเกษตรด้วยจากนี้ไปควรจะต้องเป็นอะไรที่เราต้องติดตามเพราะว่าไอ้ตัวต้นทุนพวกนี้มันจะมีผลกระทบกับผู้ประกอบการที่เป็นพวกตัวของร้านอาหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นกำไรในไตรมาสที่หนึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นออกมาแล้วติดลบน้อยลงในธุรกิจอาหารบางคนเริ่มมีกำไรนะครับแต่คิดว่าไตรมาสที่สองอาจจะเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วเนี่ยพวกต้นทุนต่างๆหรือว่าเงินเฟ้อมันจะผ่านจุดสูงสุดไปได้ไหมนะครับซึ่งในเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
สำหรับคำแนะนำในการซื้อหุ้นกลุ่มร้านอาหารเนี่ยค่ะ มีตัวไหนที่กำไรน่าสนใจน่าจะซื้อเก็บเอาไว้บ้างคะ
ผมคิดว่าในตัวของภาคธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ดูจะน่าสนใจแต่คงไม่เท่ากับในกลุ่มที่เป็นพวกตัวของโรงแรมที่มีผสมอยู่ด้วยเพราะว่าเราเริ่มเห็นในเรื่องของตัวอัตราการเข้าพักอัตราการจองที่พักเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นนะครับในกลุ่มที่มีผสมกันระหว่างในตัวของโรงแรมที่น่าจะฟื้นตัวได้ดีบวกกับในเรื่องตัวร้านอาหารนะ top buy ของเราเนี่ยหรือว่าตัวที่เราชอบมากที่สุดอาจจะเป็นในตัว CENTEL รองมาก็อาจจะมองในตัวของ Central Retail Group นะครับซึ่งก็จะมีทั้งในกลุ่มที่เป็นพวกร้านอาหารร้านอาหารที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับในช่วงนี้ตลาดหุ้นตกตกนะครับหุ้นส่วนใหญ่ก็จะตกลงมาตามนะครับในกลุ่มที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคก็น่าจะดูครับเป็นจังหวะที่ดีแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย discount ลงมาแล้วร่วมๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลายตัวลงมาเกินกว่านั้นด้วยมีการดอดาวลงมาในรอบนี้นะครับโอกาสแบบนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยอย่าไป panic แล้วก็กังวลเยอะเกินไปนะกับไอตัวของภาวะความผันผวนของตลาดหุ้นและสินทรัพย์อื่นๆในทั่วโลกนะครับแต่ถ้าหุ้นไทยของเราเองหุ้นสามัญของบ้านเราเองผมเชื่อว่าแข็งแกร่งและดีพอครับสำหรับเรื่องการช้อนซื้อในจังหวะที่หุ้นตกลงมาแบบนี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิกิตมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่วิกิต
ครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผ่านทาง Facebook Fanpage Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ